อยู่กับ KruRa Waverider นะครับในพลังงานภายในระบบ อี พี ที่สี่นะครับ อี พี นี้ว่าด้วยเรื่องอุณหพลศาสตร์นะครับตามหัวข้อเลยนะครับอุณหพลศาสตร์ ศาสตร์นี้หรือว่าวิชานี้หรือว่าเนื้อหานี้ ก็คือเป็นเนื้อหาที่อธิบายนะครับอธิบายเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่าง พลังงานความร้อน นะครับ งานที่เกิดขึ้นภายในระบบ และก็งานที่ทำโดยระบบนะครับสามอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคซึ่งกฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์ได้กล่าวไว้ตามนี้นะครับนักเรียนตามนี้ครูจะไม่ลงรายละเอียด ตามคำนิยามนะครับอ่ะดูนะครับนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่า Q ตัวนี้นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ Q ตัวนี้ก็คือพลังงานความร้อนซึ่งมีผลทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนสถานะก็ได้หรือถ้ามันไม่เปลี่ยนสถานะมันจะทำให้อุณหภูมินั้น เปลี่ยนแปลงนะครับความพลังงานความร้อนตัวนี้เพราะฉะนั้นอยู่ในกรณีที่เรากำลังจะศึกษาอยู่นี้มันจะส่งผลทำให้สถานะเอ้ยอุณหภูมิของสารนั้นของวัตถุนั้นนะครับเปลี่ยนแปลงซึ่งเรารู้กันในนามของสูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นั่นเองนะครับโอเคนะครับ Q คือยังไงนะครับนักเรียนมาดูที่รูปนะครับจากรูปนะครับ ในกระบอกสูบเราก็คือจุดขาวๆนี่ก็คือโมเลกุลของแก๊สนะครับซึ่งบรรจุในกระบอกสูบและก็มีลูกสูบที่สามารถเลื่อนได้นะครับลูกสูบนี้สามารถเลื่อนได้ อันนี้เป็นแอนิเมชันแบบ manual นะครับที่ พอที่จะกล่อมแกล้มให้นักเรียนเข้าใจได้นะครับทีนี้นักเรียนครับ เมื่อเรา นำไฟซึ่งมันมีความร้อนนะครับ เป็นตัวแทนของพลังงานความร้อนโอเคก่อนจะพูดถึงไฟถึงแก๊สถึงกระบอกสูบนะครับเมื่อกี้พูดถึงแก๊สแก๊สก็คือระบบโอเคไหม แก๊สในนี้คือระบบ แล้ว กระบอกสูบและลูกสูบคือขอบเขตเพราะฉะนั้นไฟที่เราเห็นคือสิ่งแวดล้อมนะครับนี่คือสิ่งแวดล้อมเพราะว่าอยู่นอกขอบเขตโอเค ไฟตัวนี้นะครับให้ความร้อนให้พลังงานความร้อนก็คือให้ Q แล้ว Q ตัวนี้ก็จะสามารถถ่ายโอนความร้อน มาที่ขอบเขตจากขอบเขตก็ทะลุถ่ายโอนเข้าไปให้ระบบก็คือให้กับแก๊สนะครับ แก๊สก็จะมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นในทางกลับกันถ้าแก๊สจากแก๊สร้อนถูกทำให้เย็นลงระบบก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลงนะครับการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมิในระบบนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าเดลต้า T นะครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนั่นแหละเราเรียกรวมๆว่าเดลต้า T จากที่เราศึกษาเรื่องพลังงานภายในระบบนะครับถ้าหากว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลงตัวนี้จะส่งผลทำให้ พลังงานภายในระบบของเราเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับนักเรียน พลังงานภายในระบบมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับ พลังงานภายในระบบก็จะเปลี่ยนแปลง เดลต้า U ก็จะเกิดขึ้น โอเคไหมครับอ่าซึ่งเราก็สามารถเห็นได้ชัดจากสมการที่เราเรียนมาก็คือเดลต้า U เกิดจาก สามส่วนสอง N K B del ตัว B นะครับ เดลต้า T หรือเดลต้า U เท่ากับ สามส่วนสอง N เนี่ยเขียน N ผิดนะครับ N เล็กนะครับ N R delta T โอเคไหมเอ่ยเนี่ยนะครับถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนเมื่อไหร่จะส่งผลทำให้พลังงานภายในระบบเปลี่ยนแปลงไปด้วยโอเคนะครับมันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องกันเมื่อพลังงานภายในระบบเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเกิดแรงดันนะครับพอเกิดแรงดัน ความดันก็จะเปลี่ยนแปลงพอความดันเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลทำให้ กระบอกสูบเอ้ยไม่ใช่ฝาสูบลูกสูบตัวนี้นะครับลูกสูบตัวนี้ขยับได้นะครับมีการขยับได้นะครับ พอมันขยับได้นะครับพอมันขยับได้มันก็จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงของอะไรครับเกิดการเปลี่ยนแปลงของ ปริมาตรนะครับปริมาตรก็จะเปลี่ยนนะครับปริมาตรก็จะเปลี่ยนพอปริมาตรเปลี่ยนก็จะส่งผลทำให้เกิดงานซึ่งทำโดยระบบโอเคนะครับซึ่งทำโดยระบบเนี่ยมันจะเป็นระบบเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มีทั้งเพิ่มขึ้นและลดลงแล้วก็มีทั้งคงที่ด้วยโอเคไหมครับ จากที่ครูเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับให้นักเรียนได้เห็นภาพว่าอ๋อ ในเรื่องนี้มันแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณเหล่านี้นี่เองนะครับ W ตัวนี้นะครับ W ตัวนี้ หรือว่างานตัวนี้ก็คือ P delta V ใช่ไหมครับซึ่งมันหาได้สองแบบก็คือหาจากสูตรก็ได้หรือไม่ก็ไปหาจากพื้นที่ใต้กราฟก็ได้ย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วนะครับโอเคนะครับเรามาดูว่า จากที่ครูบอกว่ามันมีทั้งเพิ่มขึ้นและลดลงนะครับการเพิ่มขึ้นและลดลงของมันมีผล มีผลต่อการแปลผลว่าระบบนั้นกำลังอยู่ในสภาวะไหนนะครับเราไปดูหน้าถัดไปเลยครับ อ่าโอเคนะครับแสดงว่านะครับแสดงว่าทั้ง เอ่อ ทั้ง Q Q เนี่ยมีได้ทั้งที่เพิ่มขึ้น มีทั้งเฉยๆ แล้วก็มีทั้ง ลดลงนะครับ เดลต้า U ตัวนี้ก็เป็นไปได้ทั้งเพิ่มขึ้น เฉยๆหรือลดลง งานตัวนี้ก็เช่นกันเป็นทั้งงานที่ทำโดยระบบก็คือเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มปริมาตรเพิ่มนะครับหรือไม่ก็เฉยๆเฉยๆคือปริมาตรไม่เพิ่มไม่ลดนะครับแล้วก็ ลดลงลดลงก็คือปริมาตรลดลงลดลงแก๊สหดตัวนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูความหมายในแต่ละตัวว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดูจาก Q ก่อนนะครับนักเรียนครับดูจาก Q ก่อนนะครับ ถ้าหากว่านะครับ ระบบระบบนี่หมายถึงแก๊สนะเราเอาแก๊สหรือว่า ระบบที่เราเรียกกันเนี่ยเป็นพระเอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวหลักสิ่งอื่นจะเป็นสิ่งประกอบนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นก็คือดูที่เขาว่าเขาเพิ่มหรือเขาลดนะครับถ้าเขาเพิ่มเขาก็จะบวกถ้าเขาลดเขาก็จะลบถ้าเขาเฉยๆเขาก็จะศูนย์ดูจากเขาเป็นหลักนะครับ อ่ะทีนี้ดูที่ตัวแรกนะครับ Q นะครับพลังงานความร้อนเข้าสู่ระบบ แก๊สมันร้อนขึ้นใช่ไหมแก๊สรู้สึกร้อนขึ้นจะให้เป็นเครื่องหมายเครื่องหมายบวกนะครับแต่ถ้า พลังงานความร้อนออกจากระบบก็คือแก๊สเป็นผู้ให้ให้ไปให้ไปแสดงว่าตัวเขาต้องเย็นลงก็คือเอาความร้อนไปให้คนอื่นเอา Q ไปให้คนอื่นนะครับ เขาเองก็จะมีความร้อนลดลงก็จะติดลบแต่ถ้าความร้อน ไม่เข้าไปในระบบเลยก็คืออย่างเช่น กระบอกสูบเราเป็นฉนวนหรือไม่ก็ทุกวันนี้เราจะมีกระบอกเก็บความร้อนเห็นไหมครับซึ่งตรงนั้น ความร้อน ความร้อนในกระบอกกระบอกแก้วกระบอกนั้นนะครับมันไม่ถ่ายโอนกับสิ่งแวดล้อมข้างนอกแบบนั้นก็คือจะกลายเป็นความร้อนไม่เข้าไม่ออกนะครับ เข้าระบบก็เข้าไม่ได้ออกจากระบบก็ออกไม่ได้แบบนี้จะเป็นศูนย์โอเคนะครับตามนี้นะครับโอเคนะครับทีนี้นะครับ เมื่อนะครับ เมื่อพลังงานความร้อนเข้าสู่ในระบบได้ ระบบอนุญาตให้ความร้อนถ่ายโอนเข้ามาได้นะครับจากเดิมนะครับจากเดิม จากเดิมกระบอกสูบเรามีอากาศมีอะไรล่ะมีอุณหภูมิเย็นๆอยู่นะครับจากนั้น มันจะรู้สึกว่ามันร้อนขึ้นนะครับนักเรียนมันร้อนขึ้นปึ๊บนะครับมันร้อนขึ้น อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยนะครับจากเย็น จาก จากเย็นมาร้อนขึ้นนะครับ ตอนตอนแรก Q ตัวนี้ครูจะพูดถึงเฉพาะภายนอกโอเคไหมครูพูดถึงปัจจัยภายนอกก็คือ Q ตัวนี้เป็นสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ว่าสามารถถ่ายโอนเข้าไปในกระบอกสูบนี้ได้นะครับทีนี้นะครับกระบอกสูบ แก๊สในกระบอกสูบเมื่อได้รับความร้อนแล้วนะครับนักเรียนเมื่อได้รับความร้อนแล้ว จากเย็นนะครับก็ก็เป็นร้อนขึ้นนะครับจากเย็นจะกลายเป็นร้อนขึ้น ปากกาเราเป็นยังไงบ้างนะครับ จากเย็นเป็นร้อนขึ้นนะครับจากเย็นแล้วก็จะร้อนขึ้น เย็นคือสีฟ้าฟ้าร้อนคือสีแดงๆตรงนี้นะครับจากเย็นเป็นร้อนขึ้นแสดงว่าอุณหภูมิเปลี่ยนนะครับพออุณหภูมิเปลี่ยน ถ้ามันร้อนขึ้นนะครับถ้ามันร้อนขึ้นจากเย็นไปร้อนมันจะเป็นบวก โอเคนะ แก๊สจะเป็นบวกเพราะว่าเขาร้อนขึ้นเขาได้รับเข้ามาแต่ถ้าเขาเย็นลงก็คือเขาคายออกไปจะเป็นลบ แต่ถ้าเขาไม่เพิ่มไม่ลด จะเป็นศูนย์โอเคนะครับ ต่อมาครับต่อมาครับ ต่อมาก็คือ ในกรณี งานนะครับงานที่ทำโดยระบบคำว่างานที่ทำโดยระบบนั่นหมายความว่า งานที่ทำโดยระบบนะครับงานที่ทำโดยระบบ ตัวนี้นะครับซึ่งเราเรียนใน อี พี ที่แล้วเราพบว่าการที่จะดูงานดูที่ปริมาตรเพิ่มไหมปริมาตรลดไหมหรือว่าปริมาตรคงที่ถ้าปริมาตรเพิ่มก็แสดงว่าระบบเป็นผู้ทำงานนะครับดูที่แอนิเมชัน แบบ manual เรานะครับระบบทำงานก็คือแก๊สที่อยู่ข้างในมันผลักให้อ้าว แอนิเมชันเราไม่ทำงานครับเดี๋ยวนะครับ แก้ไขนิดนึงครับนักเรียนครับ อ่าระบบเรา มันจะแก๊สข้างในเนี่ยมันจะผลักให้ลูกสูบไปข้างนอกอ่าให้ให้กว้างขึ้นให้ปริมาตรกว้างขึ้นแบบนี้คือแก๊สเป็นคนผลักนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าข้างนอกผลักทำให้แก๊สยุบตัวแบบนี้คือแก๊ส ได้งานใช่ไหมครับแก๊สได้งาน ก็คือเขาไม่ได้เป็นคนทำงานเขาเสียเปรียบไม่ใช่เสียเปรียบสิเขาไม่ได้ทำงานนั่นแหละนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะกลายเป็น ลบนะครับนักเรียนเขาก็จะกลายเป็นลบแทนนะครับ เดี๋ยวนะปากกาคุณเริ่มรวนเรนะครับ จะกลายเป็นลบแทนถ้าหากว่า อย่างเช่นถังแก๊สของเรานะครับนักเรียนถังแก๊สที่ใช้อยู่ในบ้านนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเติมแก๊สเข้าไปหรือ เอาแก๊สไปใช้ในการเจียวไข่นะครับถังแก๊สไม่เพิ่มไม่ลดไม่ยุบไม่พองนะครับแบบนั้นคือปริมาตรคงที่จะอยู่ในส่วนของที่สามตรงนี้นะครับส่วนที่สามตรงนี้ก็คือปริมาตรคงที่แบบนี้ถือว่าไม่เกิดงานโอเคนะครับ นักเรียนครับอย่าให้ถังแก๊สที่บ้านเราทำงานเลยนะครับถ้าทำงานเมื่อไหร่นะครับ เราเรียบร้อยนะครับบุ้มนะครับประมาณนั้นนะครับถ้ามันไม่ทำงานนะดีแล้วโอเคไหมครับนะคงจะพอเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนครับในการคำนวณหานะครับในการคำนวณหาปริมาณเหล่านี้นะครับที่เป็นตัว Q คือพลังงานพลังงานความร้อนตัว เดลต้า U คือพลังงานภายในระบบและตัว W ซึ่งทั้งสามตัวนี้นักเรียนรู้สูตรทั้งหมดนะครับนักเรียนครับนักเรียนรู้สูตรทั้งหมดตัวนี้สูตรที่ใช้ นะครับสูตรที่ใช้ในกรณีนี้ก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นักเรียนอย่าลืมว่า T ตัวนี้คือ T temperature ที่เป็นเซลเซียสนะครับทีนี้ตัวนี้นักเรียน delta U delta U ตัวนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า delta U ก็คือ delta อี เค ก็คือ สามส่วนสอง พี วี แล้วก็อะไรครับ พี วี ตัวนี้ ก็เติมเข้ามาได้ก็คือ N R delta T ใช่ไหมครับ N K delta T M เล็ก M ใหญ่ R delta T พวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเออสูตรของ delta U ก็คือสูตรที่เราเรียนมาในเรื่องของพลังงานภายในระบบใน อี พี แรกนั่นแหละนะครับ ในส่วน อี พี สอง อี พี สาม นะครับ เราจะเห็นว่าเราพูดถึงเรื่องงาน งานก็คือมีสูตรเดียวก็คือ P delta V แต่บังเอิญว่ามันสามารถหาจากกราฟได้ด้วยนะครับ เราย้อนไปดูที่ อี พี สอง อี พี สาม นะครับ โอเคนะครับนักเรียนครับ เมื่อนักเรียนพอที่จะเข้าใจรู้จักแต่ละตัวแต่ละตัวมาประกอบเป็นกฎ อุณหพลศาสตร์ข้อที่หนึ่งหรือว่ากฎเทอร์โมไดนามิกข้อที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะมาเข้าใจตรงนี้นักเรียนต้องเข้าใจพลังงานความร้อนก็คือ Q เข้าใจพลังงานภายในระบบก็คือ U เข้าใจงานที่ทำด้วยระบบก็คือ W นะครับเพราะฉะนั้นพอรู้แต่ละตัวแต่ละตัวเอามาประกอบกันเป็นเรื่องนี้นะครับโอเคเรามาลองทำโจทย์กันสักข้อสองข้อนะครับเพื่อให้ได้เข้าใจสมการนี้มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนักเรียนครับ การทำโจทย์นะครับเครื่องหมายนอกจากจะรู้สูตรของแต่ละตัวแล้วนักเรียนต้องรู้เครื่องหมายนะครับต้องรู้เครื่องหมายด้วยว่าเครื่องหมายแต่ละตัวก็มีความสำคัญตามที่อธิบายในตารางเมื่อกี้นะครับนักเรียนครับในตารางเมื่อกี้ครูจะลบออกแล้วกันนักเรียนจะได้เวลาย้อนกลับไปดูจะได้ดูไม่รกเกินไปนะครับนักเรียนครับเดี๋ยวเราจะลบข้อมูลออกนะครับสูตรอะไรต่างๆเนี่ยนักเรียนคุ้นชินมาดีแล้วนะครับใน อี พี ที่ผ่านมานะครับนักเรียนครับ ในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวอย่างโจทย์ค่อนข้างเยอะครูจะทำเป็นสอง อี พี นะครับเพราะฉะนั้น อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สี่แล้วก็จะมี อี พี ที่ห้าที่ มีเฉพาะโจทย์โดยเฉพาะนะครับมีเฉพาะการเฉลยโจทย์โดยเฉพาะนะครับ อ่ะโอเคนะครับนักเรียนครับ อ่ะทีนี้นักเรียนดูนะครับ เอ่อไปดูโจทย์ข้อหนึ่งกันเลยนะครับโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียน โจทย์ข้อที่หนึ่งปากกาเน้นข้อความของครูอ๋อมาแล้วมาแล้ว โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งปากกาเน้นข้อความไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นภาพมาข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งระบบหนึ่งระบบหนึ่งก็คือแก๊สอยู่ในกระบอกสูบอยู่ในอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อได้รับความร้อน เมื่อเขาได้รับความร้อนใครได้รับล่ะก็คือระบบได้รับก็คือแก๊สได้รับเพราะฉะนั้นความร้อนตัวนี้ก็คือ Q ความร้อนตัวนี้ก็คือ Q เมื่อได้รับก็คือต้องเป็นบวกนะครับ จะทำให้พลังงานภายในระบบเพิ่มขึ้นพลังงานภายในระบบก็คือเดลต้า U เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็เป็นบวกครับถ้าลดลงถึงจะเป็นลบโอเคไหมครับหน่วยเป็นจูลปกตินะครับตามนี้นะครับอยากทราบว่าในการนี้จะทำงานให้แก่ระบบหรือระบบทำงานนะครับอ่าก็คือ W ที่ได้ตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบวกหรือเป็นลบนั่นเองถ้าเป็นบวกก็คือ ระบบทำงานแต่ถ้าเป็นลบก็คือทำงานให้แก่ระบบโอเคนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ติดลบนะครับอันนี้เป็นบวกโอเคนะทีนี้นักเรียนก็ต้องยกสมการเมื่อกี้นี้มานะครับยกสมการมา โอเคนะครับเอาสีที่แตกต่างหน่อยนะครับโอเคนักเรียนสมการเราก็คือตัวต้นเหตุก็คือ Q นะครับ Q ตัวนี้ทำให้เกิด พลังงานภายในระบบเปลี่ยนแปลงและอาจจะเกิดงานหรือไม่เกิดก็ได้นะครับโอเค ทีนี้นักเรียนครับในกรณีนี้โจทย์ถามหา W นักเรียนย้ายเดลต้า U ไปเลยครับเราจะได้ว่า Q ลบ เดลต้า U เท่ากับ W หรือสลับข้างก็คือ W เท่ากับ Q ลบกับเดลต้า U นะครับ Q เราคือบวก บวกนะครับบวก แปดพัน เดลต้า U เราคือลบด้วยบวก หกพัน ที่ครูเขียนบวกเพื่อให้สัมพันธ์กับโจทย์นะครับ เอา แปดพัน ลบ หกพัน ก็เหลือบวก สองพัน นะครับ เหลือบวก สองพัน จูล เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ตรงที่ ระบบทำงานให้ทำงานเท่าไหร่ล่ะทำงาน สองพัน จูลนะครับ จริงๆแล้วช้อยข้อนี้จะต้องบอกว่าระบบทำงานให้ สองพัน จูล จึงจะสมบูรณ์นะครับ โอเคนะ นักเรียนพอเข้าใจวิธีคิดนะครับ ว่าเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบมีผลยังไงนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์โจทย์วิเคราะห์ยังไงนะครับ ดูอีกสักข้อหนึ่งครับ อีกสัก ในข้อที่สองนะครับ โจทย์ปากกา ไฮไลท์ไม่ออกนะครับ เราใช้ปากกาแทนแล้วกัน ข้อสองนะครับ ในการอัดแก๊สฮีเลียม ในการอัดนะครับ แก๊สฮีเลียมจำนวน ศูนย์จุดสอง กิโลโมลนะครับ จำนวนโมลก็คือ n ใช่ไหมครับ แล้วกิโลตัวนี้นะครับ เป็นคำอุปสรรคนักเรียนจะต้องคูณ สิบกำลังสามเข้ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ หน่วยจะกลายเป็นโมล ซึ่งเป็นหน่วยฐานนะครับ จากปริมาตร ปริมาตรครั้งแรกก็คือ วี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ หน่วยปกติก็คือหน่วย เอส ไอ ให้เหลือปริมาตรครั้งที่สอง หลังจากถูกอัดแล้วเนี่ย ศูนย์จุดสอง นะครับ ลูกบาศก์เมตรนะครับ ความดันคงที่ โอเคนะครับ ความดันหน่วยปกติก็คือหน่วยฐานทั่วไปนะครับ ถ้าระบบหุ้มด้วยฉนวนที่หนามาก ลักษณะนี้ก็คือความร้อนภายนอกเข้าไปหาแก๊สไม่ได้ ความร้อนในแก๊สก็ออกไปหาภายนอกที่เป็นสิ่งแวดล้อมไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถูกปิดกั้นด้วยฉนวนแบบนี้ Q ก็เลยเป็นศูนย์นะครับ หาอะไรครับ จงหาอะไร ข้อกอไก่ครับ งานในการอัดแก๊สหา W ก็คือหางานนั่นเองนะครับ โอเค นักเรียนครับ เราจะใช้ปากกาสีนี้นะครับ ในการหางานข้อกอไก่ครับ งานในการอัดแก๊ส W เท่ากับ P delta V นักเรียนครับ ในกรณีหางานนั้นนะครับ ถ้าความดันคงที่เราจะหางานจากสูตร P delta V แล้วปริมาตรมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมนะครับ เราจะกลับไปใช้สูตรดั้งเดิมของงานนะครับ เราจะยังไม่หยิบ Q เท่ากับ delta U บวก W มาใช้ โอเคนะ P ของเราก็คือ สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า คูณด้วย delta V ก็คือเอา วี สอง ก็คือ ศูนย์จุดสอง ลบด้วย วี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นะ ลบกันเสร็จแล้วพจน์นี้จะได้ ในวงเล็บนี้นะครับ จะได้ลบ ศูนย์จุดสอง นะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นครูเขียนใหม่ได้ว่า สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า คูณด้วย ลบ ศูนย์จุดสอง นะครับ ลบกันแล้วจะได้เป็นลบ ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า ซึ่งคูณ เข้าไปแล้วเราจะได้เท่ากับลบ สี่หมื่น หน่วยเป็นจูล ตรงกับตัวเลือกที่สามนะครับ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมทำงานให้กับแก๊ส เพราะว่าแก๊สโดนอัดใช่ไหมครับ ปริมาตรลดลงนะครับ คำตอบก็คือตัวเลือกที่สามนั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้ข้อขอไข่ครับนักเรียนครับ ในข้อขอไข่ ข้อขอไข่พลังงานภายในระบบของแก๊สเปลี่ยนแปลงยังไง พลังงานภายในระบบก็คือเดลต้า U เปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ โอเค ในทีนี้นักเรียนก็เลยต้องยกเอา Q เท่ากับเดลต้า U บวก W มาใช้แล้วล่ะทีนี้นะครับ โอเคนักเรียนครับ ในเมื่อโจทย์อยากจะรู้ เดลต้า U นักเรียนก็ต้องย้าย W จากบวกไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ก่อนจะย้ายนักเรียนต้องรู้ว่า Q เราคือศูนย์นะครับ เดลต้า U บวก W ปกติ สองอย่างนี้ไม่เป็นศูนย์ ย้ายตัวนี้ไป ย้าย W ไปก็จะกลายเป็นลบนะครับ ลบเดลต้า U เท่ากับลบ W เท่ากับเดลต้า U อืมเป็นยังไงนะครับ ครูเนี่ยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นสลับข้างกันนะครับ เพื่อให้เดลต้า U อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นพระเอก ลบ W เป็นผู้ support นะครับ เป็นผลนะครับ เป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับ แทนค่าครับ เดลต้า U จะมีค่าเท่าไหร่ล่ะนะครับ ก็เรารู้แล้วไงว่า W เราคือลบ สี่หมื่น ใช่ไหมครับ แต่ในสมการเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ เครื่องหมายลบข้างหน้า W ครูก็ยังมาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือเครื่องหมายข้างหน้า W ที่อยู่ในสมการนี้นะครับ ส่วนในวงเล็บลบ สี่หมื่น นั้นเอามาจากคำตอบข้อกอไก่ครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ตามหลักคณิตศาสตร์ทีนี้พอฟิสิกส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์บอกว่าลบลบชนลบ ไม่ใช่รถชนรถนะครับ ลบชนกับลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นคำตอบเราจะได้เป็นบวก สี่หมื่น จูลนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็นตัวเลือกที่สี่นะครับ โจทย์ถามว่าพลังงานภายในระบบเปลี่ยนแปลงอย่างไรคำว่าอย่างไรก็คือต้องบอกเขาด้วยต้องบอกเขาด้วยว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานภายในระบบจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็คือ สี่หมื่น จูล โอเคนะครับ จะเป็นตามนี้นะครับ นักเรียนครับเพื่อไม่ให้ อี พี นี้มีความยาวมากเกินไป ครูจะยกยอดข้อที่เหลือไปอยู่ใน อี พี ที่ห้า ซึ่งจะอธิบายโจทย์ตัวอย่างให้ฟังอย่างเดียวโดยไม่มีเนื้อหามาแทรกนะครับสำหรับ อี พี นี้แค่นี้ครับ